กลับเข้ามาช่วงนี้จับตาเรื่องอะไรดีคะพี่สำราญ
ก็เรื่องของท่านนายกอุ๊งอิ๊งแหละครับ
อืม
วันที่ยี่สิบเก้า ศาลรัฐธรรมนูญก็จะได้ชี้ขาดแล้วว่า คลิปเสียงคลิปอังเคิลนะนะ
ค่ะ
ตกลงจะเป็นยังไงนะตอนนี้ก็มีการเผยแพร่
อืม
คำให้การของท่านนายก
อ๋อที่ส่งเป็นเอกสารไปให้กับศาล
ยี่สิบสามสิบหน้า เป็นเอกสารที่ท่านชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องส่งกลับมาที่สวผู้ร้อง
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีเอกสารแพร่ออกมานะครับทุกสื่อมีในมือหมดแล้ว นะคุณหมิวก็คงมีแล้ว สำนักข่าวอิสระก็ลงตีพิมพ์ค่อนข้างละเอียดแล้ว
ค่ะ
นะท่านผู้ชมไปดูได้นะ แต่ว่าไฮไลท์ของคำชี้แจงดังกล่าวนั้นเนี่ยนะเราจะไปฟังมุมมองของนักกฎหมาย
ค่ะ ช่วงนี้เราจะคุยกับรองศาสตราจารย์ดรเจตโทนวนิกนะคะ นักวิชาการด้านกฎหมาย อดีตที่ปรึกษากรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์เจตคะ
อาจารย์เจตสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมิวคุณสำราญครับครับสวัสดีครับ
อาจารย์เจตคงเอาละเราไม่ต้องบอกที่มาเอกสารมันหลุดมาได้ยังไง
ช่างมันเถอะครับ
นะ
ฟังขึ้นไหมคะ
เอาเป็นว่า
ฟังขึ้นไหม
มันน่าจะหน้าตาแบบนี้แหละ
อ่า
อ่า
คือมันต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเรามองกรอบกว้าง เหตุที่ฟังไม่ขึ้นเนี่ยเพราะว่า เราพูดกันหลายทีแล้วความเสียหายไม่เกี่ยว
อืม
เจตนาไม่ต้องพูดถึง
อือหือ
พอมันเกิดการกระทำแบบนี้บุคคลเยี่ยงนี้ไม่ใช่ว่าบุคคลลักษณะบุคคลแพทองธารนะ
ครับ
บุคคลเยี่ยงนี้หมายความว่ารัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรี
อืม
กระทำเยี่ยงนั้นก็คือเอาละได้วางแผนเอาไว้ได้ไปดำเนินการตามแผนและมันก็เกิดผลตามแผนละ ถือเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ถือเป็นคน ไม่ได้ฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงใช่หรือไม่
ใช่หรือไม่
ซึ่งโดยสรุปเนี่ยต้องบอกว่า คำร้องและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเวลามองคำร้องเนี่ยถ้าไม่ได้มองแต่แค่ว่าเออเธอร้องมาแบบนี้
ครับ
มันต้องดูครับว่ามวลรวมของคำร้องเนี่ยกำลังจะมุ่งบอกอะไรเพื่อที่จะให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา
อืม
มวลรวมของคำร้องก็คือว่าก่อนที่จะไปพูด
อือหือ
มีการวางแผนไว้ ซึ่งคุณแพทองธารก็ไม่ปฏิเสธนะ และก็ไปพูดตามแผนที่วางเอาไว้นั้น ท้ายที่สุดก็เกิดผลตามแผนที่ได้วางเอาไว้และได้ดำเนินการตามแผนนั้น
อืม
แต่ สำหรับผู้ร้องบอกว่าแผนที่วางเอาไว้คือ พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านจะแทงหลังคนไทย
อืม
จะตลบหลังแม่ทัพภาคสอง แล้วก็จะหาหนทางในการที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับทาง ฝั่งเขมรโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณฮุนเซน
อืม
อันนี้คือที่ได้วางเอาไว้และดำเนินการก็เป็นไปตามนั้นและผลมันก็ออกมาอย่างนั้น
อืม
เพราะเราต้องดูครับว่าณจุดนั้นที่คุณแพทองธารได้ทำไปแล้วนะ เราอาจจะไม่ขยายผลถึงขนาดว่าเอาล่ะเป็นการรบพุ่งอะไรกันต่อไปก็ว่าไป แต่ แผนที่วางเอาไว้ ก็ คงจะเป็นว่าลองคุยกับคุณฮุนเซนดู อะไรที่รอมชอมได้ท้ายที่สุดสรุปง่ายๆก็คือก็คงจะเป็นการเปิดด่าน
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเปิดด่านเนี่ยตามแผนที่วางเอาไว้คุณฮุนเซนก็จะได้ประโยชน์แน่นอนถูกไหม
ค่ะ
แล้วพวกเราได้ประโยชน์อะไรล่ะ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ถูกไหมคนที่ไปกระทำเช่นนั้นลับหลังพวกเราซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเป็นเจ้าของประเทศถือว่าซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ ถือว่าฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่เอาแค่นี้แหละ นี่คือข้อพิจารณาเท่านี้นะครับไม่ต้องมาบอกเสียหายไม่เสียหายไม่เกี่ยว แล้วก็ไม่ต้องมาบอกว่าเจตนาไม่เจตนาไม่ใช่ บกพร่องไม่บกพร่องจะโดยสุจริตโดยทุจริตอะไรก็ตามไม่เกี่ยว สิ่งเดียวที่เป็นข้อพิจารณาคือ ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่ สิ่งที่อธิบายยิ่งมัดตัวเข้าไปใหญ่
อืม
คุณหมิวคุณสำราญลองคิดง่ายๆอย่างนี้นะครับถ้าเกิดสมมติว่าได้คุยกับสามท่านนั่นจริง นะครับคุณพรหมินทร์คุณมาริศคุณภูมิธรรม
ฮะ
หลักฐานของการวางแผนอยู่ไหน
อืม
เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดที่สามท่านนั่นจะนั่งพูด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 และจะคิดว่าคุณแพทองธารจะสามารถดำเนินการได้ตามแผนแม้กระทั่งนักกีฬาที่ช่ำชองที่สุดนักเจรจาที่ถือว่าสันทัดจัดเจนที่สุดก็ไม่อยู่ดีๆพูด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 แล้วทำเลยมันต้องมีการเขียน จะบอกว่ากลัวหลุดถ้ากลัวหลุดหลุดจากใครล่ะพวกคุณสามสี่คนไม่ใช่พวกเดียวกันหรือ จะไม่สามารถรักษาความลับของกันและกันได้หรือถ้าเช่นนั้นจะรักษาความลับของบ้านเมืองได้อย่างไร ไหนล่ะแล้วถ้าเกิดคุณมีจริงคุณพูดตั้งแต่วันแรกสิ
ครับ
พอคุณฮุนเซนปล่อยคุณออกมาพูดเลยอย่ามาบอกว่าฮุนเซนนิสัยไม่ดีฮุนเซนขัดหลักนี้คุณออกมาบอกเลยว่าไม่เป็นไรค่ะปล่อยก็ปล่อยเพราะว่าสิ่งนี้ยังไงก็ตามเนี่ย คืออิงจะได้บอกกับทุกคนอยู่แล้วและอิงก็ไม่ได้อยู่ดีๆทำโดยพลการค่ะ
ทีนี้เนี่ย
เพราะว่ามีสามท่านนี้อยู่ด้วยแล้วหลักการที่อิงทำนะคะคนถ้าวางแผนมาจริง
ครับ อืม
แล้วก็เป็นไปตามหลักการนั้นจริงมันก็ต้องพูดตั้งแต่แรก คือนึกออกไหมถูกไล่บี้จนกระทั่งเละเทะแล้วค่อยพูดเขาเรียกว่าแก้ตัว
แต่ครับ แต่อาจารย์เจต
แต่ถ้าพูดตั้งแต่แรกเขาเรียกว่าบอกเล่าให้ฟัง
โอเคมวลรวมของคำคำอะไรคำชี้แจงอ่ะใช้มวลรวมเหมือนกันของอุ๊งอิ๊งของนายกอุ๊งอิ๊งนี่คล้ายๆว่าเป็นการชี้แจงว่าเป็นการแก้ไขความตึงเครียด
อืมเป็นเทคนิคในการ
ของสถานการณ์
ถูกต้อง
เจรจา
แล้วก็เป็นเทคนิคของการเจรจาด้วยอ่าสองอันนี้นี่ พอฟังได้ไหมครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ถ้า คุณแพทองธารคิดแบบนั้น
อืม
ก็ยังไม่ถือหรอกว่าคุณแพทองธารซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
ครับ
เพราะเทคนิคในการเจรจาเยี่ยงนั้นมันส่งผลกระทบแน่นอน เราจะไม่เจรจาถ้าหากว่าเราซื่อสัตย์ที่จะทำให้ส่งผลลบผลร้ายต่อพวกเดียวกัน
อ่า
แล้วลองคิดดูว่าการเจรจาเช่นนั้นคุณจะไว้ใจคนที่เป็นอีกประเทศหนึ่ง หรือแม้กระทั่งอีกพรรคการเมืองหนึ่งถึงขนาดที่ว่า คุณจะพูดปล่อยไปหมดแบบนั้นเขาไม่ทำกัน
อืม
คนซื่อสัตย์สุจริตเขาไม่ทำกัน ไม่ใช่ซื่อสัตย์สุจริตกับคุณฮุนเซนนะคุณแพทองธารซื่อสัตย์สุจริตกับคุณฮุนเซนในสิ่งที่ทำไปทั้งหมดอะแต่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตกับปวงชนชาวไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ทัพภาคที่สองมันชัดเจนมาก
อืม
คือลองคิดดูสิครับว่าถ้าแม้ว่าคุณฮุนเซนไปพูดกับใครก็ตามเออนี่อิงมันบอกมาแล้วว่าไอ้แม่ทัพภาคสองมันเป็นฝั่งตรงข้ามเว้ย มันเป็นพวกกับเราเดี๋ยวเราจะเอาอะไรเดี๋ยวเราบอกมันไปแล้วก็เราจะได้ทำตามนั้นแล้วคนของฮุนเซนก็ไปพูดต่อไปไม่ต้องปล่อยเลยนะไอ้คลิปเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดผลอะไรขึ้น มันก็จะเกิดผลใครๆเขาก็ต้องสรุปว่าคุณแพทองธารไม่ซื่อสัตย์สุจริต
ถ้าเปรียบ
แล้วก็ฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงมันเป็นอื่นไปไม่ได้ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับคดีของคุณเศรษฐาโอเคโอเคแหละมันคนละเรื่องกันแต่ว่าน้ำหนักในการประเมินของอาจารย์เจตคิดว่าหนักเบายังไงต่างกันไหมแต่ว่ามาตราเดียวกันนะหนึ่งหนึ่งหกศูนย์วงเล็บสี่วงเล็บห้า
สิ่งที่ สิ่งที่คุณแพทองธารทำครับคุณสำราญหนักหนากว่าคุณเศรษฐามาก
อ๋อเหรอฮะ
แต่มันเป็นลักษณะความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเหมือนกันแหละคุณเศรษฐาในความไม่ซื่อสัตย์สุจริตคือรู้ก็รู้อยู่ว่าคุณพิชิตทำอะไร
อ่า
ไปถามกฤษฎีกาแบบหนึ่งและเอามาบอกกับคนไทยเราอีกแบบหนึ่งนั่นแหละคือความไม่ซื่อสัตย์สุจริตของคุณเศรษฐาครับ
อืม
คุณแพทองธารยิ่งไปกันใหญ่เลยไปคุยกับคุณฮุนเซนโดยการวางแผนไว้ว่าจะไปคุยกันแบบไหนจะเอื้อประโยชน์กันอย่างไรแล้วมาบอกคนไทยอีกแบบหนึ่ง นั่นแหละครับลักษณะมันคล้ายๆกันแต่เพียงแต่ว่าระดับมันต่างกันมากเลยระดับของคุณเศรษฐาเป็นแต่เพียงแค่ว่า หลอกคนไทยนิดนึง แต่คุณแพทองธารนี่หลอกถึงขั้นคนไทยจะตายกันได้และและตอนนี้ก็มีคนไทยเสียชีวิตแล้วด้วย
อืม ความเสียหายต่างกัน น้ำหนักต่างกัน
ใช่แต่ว่าอย่างที่บอกนะเราไม่นับความเสียหายนะ
อืม
เรานับว่าความซื่อสัตย์สุจริตมีหรือเปล่า
ครับครับ
ต้องบอกว่าคุณเศรษฐาเนี่ย ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตในระดับ น้อยๆปานกลางคุณแพทองธารไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตในระดับมากเลย
ครับเอาละอาจารย์เจตก็รายละเอียดมันเยอะมากนะอันนี้เราเอาเฉพาะไฮไลท์บางประการเท่านั้นเองทีนี้นี่มีการวิจารณ์กันเยอะมีการคาดหมายกันเยอะว่าอภินิหารอาจจะมีจริงก็ได้นะการโกงความตายอาจจะเกิดขึ้นได้
ใช่
มติของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปีสี่สี่ แปดต่อเจ็ดคดีคุณทักษิณซุกหุ้นนะท่านรอดมาแล้วนะเที่ยวนี้อาจจะเป็นมติห้าต่อสี่โกงความตายไปได้อาจารย์เจตลอง ชี้ความแตกต่างสองบริบทนี้ได้ไหมสั้นๆหนึ่งนาที
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ความแตกต่างสองสามข้อข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
อ่า
กรณีนั้นมันซับซ้อนกว่ากันเยอะ
ครับ
เรื่องซุกหุ้นไม่ซุกหุ้นเนี่ยมันซับซ้อนกว่ากันเยอะ
อ่า
และมันก็ยังใหม่กับสังคมมากตอนนั้นนะครับในเรื่องนั้น และมันก็ยังไม่มีกรณีศึกษายังไม่มีใครที่จะรู้ว่ารายละเอียดมันควรจะเป็นอย่างไรวิธีพิจารณาจะเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นอันนั้นเนี่ย มันมีโอกาสครับในการที่จะซิกแซกหาจุดหลบเลี่ยงโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้เชิงเทคนิค นะกรณีนี้เนี่ยชัดเจนกว่าแล้วก็มันมีตัวอย่างซึ่ง เห็นได้ชัดว่าเขาคิดพิจารณายังไงข้อสองก็คือว่าในคราวนั้นเนี่ยมันใช้เชิงเทคนิคในการนับว่าแปดต่อเจ็ดคืออะไรนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเอาตามแบบที่ว่าตกลงซุกไม่ซุกเนี่ย เขาบอกว่าซุกกับเจ็ดไม่ซุกกับหก
ซุกเจ็ด
แต่มันมีวิธีการไปนับเอาคนที่ตอนแรกบอกว่าพิจารณาเรื่องนี้ไม่ได้ไม่เกี่ยวข้องอะไรเนี่ยสองเนี่ยเอามารวมเป็นว่าถือว่าไม่ซุกมันก็เลยกลายเป็นแปดต่อเจ็ดมันมีเชิงเทคนิคในวิธีการในการนับในการกำหนดเสียงในการทำอะไรที่มันยังมีเงื่อนงำอยู่นะครับถ้าหากว่าเราไปศึกษาเชิงลึกเราจะรู้เลยว่าอ๋อมันเป็นเช่นอย่างนี้แต่เอาล่ะมันล่วงเลยไปและนี่จึงเป็นเหตุว่าพอซุกหุ้นรอบสองถึงได้โดนไงครับ
ซุกเจ็ด อ๋อ ครับ อ๋อ
อันที่สามก็คือว่าในคราวนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณทักษิณไม่วิ่งเต้นนะ
อ่า อืม
ก็มีคนบอกว่าวิ่งเต้นและก็สำลิดผลในการวิ่งเต้นไม่รู้เราวิ่งเต้นกับใครอะไรยังไงแบบไหนบ้าง
ครับครับ อืม
อันเนี้ยคราวนี้คุณทักษิณก็วิ่งเต้นแต่ว่า
อ๋อ
สังคมในคราวนั้นไม่สามารถจับตาดูได้ขนาดที่ว่าจะรู้เลยว่าใครเป็นใครอะไรยังไงการเผยแพร่ข่าวสารการล้วงลึกมันต่างกัน
นิดหนึ่ง ครั้งนั้นนี่มติงดออกเสียงอีสานมีสิบห้างดออกเสียงสอง บอกว่าคุณทักษิณซุกนี่เจ็ดไม่ซุกนี่หกเอาหกมารวมกับสองเลยเป็นแปดอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์เจต
คือ ใช่คือมันมันไม่ใช่ว่างดออกเสียงเลยแต่มันเป็นเชิงเทคนิคว่าเขาบอกให้พิจารณาแบบนี้ไม่ได้นี่มันก็เท่ากับงดนั่นแหละ
อ๋อ
แต่มันไปถูกนับรวมเป็นว่าไม่ซุกไง
อ๋อ อ๋อก็เลย
อ่ามันก็เลยเป็นแปดต่อเจ็ด
แปดต่อเจ็ดก็เลยรอดมา
อ่าผมถึงได้บอกมันมีวิธีในมันใช้เชิงเทคนิคซึ่งจริงเนี่ยคุณทักษิณน่ะแพ้เจ็ดต่อหกซุกกับเจ็ดต่อหก
ครับครับ
นะครับมันก็เลยออกมาแบบนี้แต่ที่เอาล่ะมาข้อที่สามเรื่องของการวิ่งเต้น
ครับ
ในตอนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าสังคมเผยแพร่ข่าวสารหรือว่าช่วยกันขุดคุยเนี่ย มันไม่มากมายขนาดนี้
อืมอืม
วันนี้เนี่ยคิดดูเดี๋ยวว่าเขากาให้เห็นแล้วอะว่าท่านใดบ้างอันนี้ด้วยความเคารพนะไม่ใช่ว่าผมนะ
ครับ
เขาส่งกันไปกันทั้งทั่วออนไลน์แล้ว
อืมอืม
ดังนั้นน่ะภาวะกดดันจากสังคมไปสู่คนที่อาจจะถูกวิ่งเต้น มันสูงกว่ากันมาก
ครับครับ
แล้วสถานการณ์มันไม่สู้ดีเพราะว่า เรื่องของคุณทักษิณคราวนั้นมันเป็นเรื่องกำลังจะขึ้นนะ
ครับ
ตอนนั้นคุณทักษิณกำลังจะขึ้นคือคนกำลังมองว่าเอ๊ะคุณทักษิณนี่น่าจะช่วยให้บ้านเมืองดีขึ้น
ใช่ใช่ครับ
ก็คือกำลังจะขึ้นแต่คราวนี้เนี่ยกำลังจะลงแบบ คือไม่ใช่แค่ลงธรรมดาตอนนี้คุณทักษิณอยู่ลงเหวแล้วล่ะคุณทักษิณกำลังจะลงนรกไปแล้วล่ะ
คนละ โอเคครับอาจารย์ครับคนละ
เพราะฉะนั้นมันต่างกัน
คนละบริบทเวลาหมดพอดีอาจารย์กราบกราบขออภัยด้วย
ครับผม
นะครับครับ
ได้ไม่เป็นไรครับ
อ่า
ครับ
ขอบคุณนะครับอาจารย์
ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
เกินเวลามานิดหน่อย
ค่ะ เอาล่ะ งั้นเราก็ต้องลากันไปเลยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ